ติ่มซำระดับภัตตาคารมีเมนูให้เลือกหลากหลาย
มี
ราคาเริ่มต้นเพียง 20 บาทเท่านั้น วันนี้พี่หมีกรอยู่ที่ศิริโฮเต็ล บรรยากาศในร้านก็เป็นห้องอาหารของโรงแรม นอกจากเมนูติ่มซำแล้วก็ยังมีอาหารอื่นๆให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มสเต็กอาหารจานเดียวเนี่ยเราก็สามารถสั่งเพิ่มได้ ระหว่างรออาหารที่สั่งเราก็มาเลือกเมนูติ่มซำกันเลย ติ่มซำที่นี่นอกจากจะมีให้เลือกหลากหลายแล้วรสชาติอร่อยเขายังใส่ใจในเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบให้มีความสดใหม่เสมอ มีอินฟลูเอนเซอร์คนดังเมืองโคราชมารีวิวมากมาย ได้แล้วเมนูที่สั่งก็คือข้าวต้มหมูตุ๋นทรงเครื่องก็จะชามใหญ่เครื่องแน่นแบบนี้เลยเขาให้มาทั้งหมูตุ๋นแล้วก็เห็ดหอมแน่นๆแบบนี้เต็มชามน้ำซุปอร่อยรสชาติดีไม่ต้องปรุงใส่เพียงพริกผงเล็กน้อย ระหว่างรอติ่มซำก็ขอหม่ำข้าวต้มก่อนเลย ชามนี้พี่หมีกรใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลารับประทานใน 5 นาที โอ้โห หมดเกลี้ยงชามแล้วทาดา ติ่มซำมาเสิร์ฟเราแล้ว เขาเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสี่อย่าง เมนูที่พี่หมีกรสั่งวันนี้ก็จะมีกุ้งนึ่งนมสด ขนมจีบปู สุกี้โร ฟองเต้าหู้ทอดกรอบห่อกุ้ง เบคอนห่อหมู คิมมาริเกาหลี สาหร่ายไข่เค็ม และขาไก่กับกุ้ยช่าย อดใจไม่ไหวแล้วพี่หมีกรเริ่มเลย จะบอกว่าติ่มซำที่นี่นะไม่ต้องเลือกเลย หยิบได้ทุกอย่างเพราะอร่อยทุกอย่างจริงๆ จะกินแบบเปล่าๆก็ได้หรือว่าจะจิ้มน้ำจิ้มเพิ่มรสชาติก็ดี และงานนี้เช่นเคยพี่หมีกรกินเพลินกินไวกินอร่อยลื่นคอ ใครที่อยู่โคราชหรือจะผ่านไปผ่านมาเที่ยวเมืองโคราชเนี่ยกำลังมองหาอาหารเช้าก็แวะมาที่นี่ได้เลย ร้านนี้เปิดตั้งแต่6โมงครึ่งจนถึงบ่าย2ครึ่งโอ้โหเผลอแป๊บเดียวพี่หมีกรกินอิ่มแล้ว เช็คบิลเพียง 374 บาทเท่านั้น พิกัดร้านตั้งอยู่ถนนโพกลางหรือเข้า Google Map พิมพ์โรงแรมศิริโฮเทลติ่มซำอร่อยต้องที่นี่พี่หมีกร confirm